สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมคาเฟ่สุดชิคนะครับที่อยู่ในคฤหาสน์หรูร้านนี้เลยครับ High House นะครับเราเข้ามาข้างในก็จะเป็นภาพบรรยากาศประมาณว่านั่งกินข้าวในสวนที่บ้านแต่เป็นบ้านที่เป็นคฤหาสน์อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ก่อนนะครับเขาจะมีการขายแบบ Delivery นะครับแต่ตอนนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนมีลูกค้าประจำอยากจะมานั่งทานที่ร้านมากขึ้นก็เลยเปิดคฤหาสน์ครับทำเป็นร้านคาเฟ่นะครับให้สามารถเข้ามานั่งกินกันที่ร้านได้เลยนะครับร้านนะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับหยุดวันจันทร์ร้านอยู่แถวย่านพุทธมณฑลสาย 2 นะครับแล้ววันนี้นะครับผมพาครอบครัวนะครับมาทานอาหารมาดินเนอร์สุดหรูนะครับที่คฤหาสน์ส่วนตัว <laughs> ไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับไป
เมนูแรกนะครับ มาถึงนี่ต้องกินเครื่องดื่ม3ถ้วยนี้อะไรบ้างพี่แหม่มอันนี้อะไรเมื่อกี้เดินไปดูดไปแล้ว
อันนี้เรียกว่าเบอร์รี่พานาคอตต้า เป็นยังไง
อร่อยแล้วมันมีวุ้นๆอ่ะ
มันคือพานาคอตต้าไง
พานาคอตต้าคืออะไร
มันคือของหวานชนิดหนึ่ง แต่อันนี้เขาใส่เป็นเบอร์รี่ปั่นเข้าไป อันนี้เดาเอานะ
แต่คือ วิปปิ้งครีมเด็ดมากอะลองชิมลองชิม
แล้วอร่อย
และอันนี้คืออะไรครับ
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นโอ้โหครับสำหรับสายหวานนะครับแนะนำเลย
ไม่เข้ากับหน้าคุณเลยอ่ะ เป็นยังไง สตรอเบอรี่ลิ้นจี่อะไรประมาณนี้ป่ะ
เฮ้ยอร่อย เออลิ้นจี่แล้วมีนี่ มัชเมลโล่และนี่คืออะไร
มัชเมลโล่ บานอฟฟี่
บานอฟฟี่บานอฟฟี่ส่วนใหญ่มันเป็นของหวานมันเป็นเค้กไม่ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้เขาเหมือนตั้งชื่อตามขนม
อ๋อ อันนี้ต้องลอง อันนี้ต้องลอง แล้วคำนี้นี่
กล้วยขึ้นตาเลยอ่ะ
นี่คำนี้คำนี้ คือ
อร่อยมาก
ทีเด็ดเลยครับอันนี้บานอฟฟี่ครับถ้าเกิดพี่แหม่มชอบอันไหนมากที่สุด
นี่เลย
ใช่ไหม ใจตรงกันบานอฟฟี่บานอฟฟี่
ชอบ บานอฟ
บานอฟฟี่บานอฟฟี่อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด โอ้โห หลังจากที่เดินถ่าย insert อยู่รอบๆนะครับคือมันมีจุดที่แบบว่าถ่ายภาพสวย feel แบบ camping นี่เรามากับครอบครัวให้หมดให้ดู นี่นะฮะลูกหมีมาด้วยคุณแม่มาด้วยพี่พินมาด้วยนะแล้วก็ นี่เห็นแล้ว ที่เนี่ยมันเหมาะกับว่าใครที่จะมาแนวแบบว่าครอบครัว หรือมาเดทมาแบบว่า อะไรอย่างนี้คือแบบมานั่งเล่นนั่งคุยอะไรนะเราจะมาลอง อาหารของคาวต่อ อันนี้
หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
เป็นไงคะ
ช่วงนี้โชว์รวย
โชว์รวย
สั่งหมูกิน
อ๋ออันนี้คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องโชว์ทองแล้วใช่ปะ
อ๋อ
น่ากิน
เป็นไง
อร่อยอันนี้อะไร
กุ้งขยี้ไข่
กุ้งขยี้ไข่
อืม
อ่ะคุณลองไปขยี้มันดิ
ดูไซส์กุ้ง ไซส์กุ้งแบบตัวเริ่มท่มท่มท่มเลยนะคะ
เฮ้ยใหญ่มาก
ใหญ่ๆอุ๊บ
อันนี้ใหญ่จริง
อืม อืม
เคี้ยวไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้ยังเข้าปากปุ๊บยังไม่ทันรับรสชาติเลยอือหือก่อนเนาะ
ไม่เข้าปากปุ๊บกุ้งมันเด้งใส่
โอ้โห
ฟันเลย
เด้งใส่ฟันเลยเหรอ
ฟันเกือบแตกเลยปะ
อืม ใช่
อ่ะเดี๋ยว
อร่อยมาก
ต่อไปช่วยรีวิวแม่กับหมี แม่อะไร
อะไรดี
อันนี้คือ
Signature Signature
signature ของเขาข้าวต้มแห้งจักรพรรดิ
ในนี้ก็จะมีหมู สับแล้วก็มีด้านบนจะเป็นหมูสับอันนี้น่าจะเป็นบะเต็งป่ะคะ
บะเต็ง
แล้วก็อันนี้บะเต็งแล้วก็นี่หมูชิ้น
อ๋อ
คือต้องเป็น combo เอ
combo
ออ่ะ
แม่จัด
อืม อืม
พูดสิแม่พูด
อืม
เหมือนอะไรเคยกินไหม
อืม แต่อร่อยอ่ะ
ข้าวต้มแห้ง
ข้าวก็หอมอ่ะ
คือหมูของเขานะทุกคนอันนี้มันจะเป็นหมูสับใช่ปะมันจะมีความนุ่มส่วนอันนี้มันจะมีรสชาติหวานๆ กินเข้าไปแล้วมันจะ เป็นคอมโบที่ดีมาก
พอดี อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
นี่อยากดูนี่อันนี้อันต่อไป
โอ้โหดูเนื้อดิอย่างแน่นนะครับ อย่างแน่นนะครับทุกคน
อืม
ปลากระพง
ปลากระพง
มันเป็นยังไง
อร่อย
เหมือนปลากระพง
มันออกเผ็ดเผ็ดนิดๆน่ะไม่
มีพริกกระเทียมส่วน
ไม่ซอสอ่ะ
feel มันจะเหมือนซอสมะขามเล็กๆไหมแม่
อืมใช่ใช่
อ่าฮะ
อืม
เออดี
อร่อยอร่อย
ฟิน
ปลาก็สด
ดี
แล้วอันนี้นะครับอีกอันหนึ่งที่เราสั่งมาคือสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลปลาหมึกกุ้งนี่
นี่เหมือนยกมาทั้งทะเลเลยนะเนี่ย
แล้วก็มีกระเพรากรอบกระเพราหรือโหระพา
ทั้งสอง
โหระพา
อืมทั้งสองอย่างเลย
เอาเหรอ
ทั้งสองอย่างอันนี้โหระพา วิธีการกินสปาเกตตี้ถูกต้อง ต้องยัดเข้าไปเท่าที่เราจะยัดได้
อืม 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 เป็นไงคะปลาหมึกมันสู้ฟันไหมคะ
คือ เคยไปลาคาเฟ่มาหลายที่นะ ส่วนใหญ่เนี่ย อาหารน่ะจะไม่ขนาดนี้พูดง่ายคือพาครอบครัวมากินได้แบบ มื้อหนึ่งอ่ะเป็นมื้อเลยอ่ะ ปกติมันเขาจะกินแบบว่ากินของหนักกินของหนักมาแล้ว เน้นถ่ายรูป แต่นี้คือได้ทุกอย่างคือไม่เคยเห็น คาเฟ่ที่อยู่ในคฤหาสน์ และซึ่งนี่เป็นบ้านเขาเองนะ
บ้านยังใหญ่นี่บ้านพี่เขาเหรอ
ใช่บ้าน
ให้ดูบรรยากาศแบบรวดเร็วนี่นะทุกคน
เร็วไป
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเห็น insert ข้างหน้าแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
มาเรามานั่งกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตั้งใจกินนะ
ตั้งใจกินละ
ถึงกับตั้งใจกินเลย
ใช่
ถึงเวลา
มันอร่อยไงมันต้องตั้งใจใช่รอมานานแล้วเนี่ย
กินเสร็จแล้วนะครับของคาว ตบด้วยของหวาน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป ถ่ายรูปมุมชิวๆมาแล้วของหวานโอ้โห น่ากินมาก อันนี้อะไรครับผม
เป็นเค้กมะพร้าวค่ะ
เค้กมะพร้าว อันนี้ฮะอันนี้เค้กกาแฟ โอ้โห อะไรอะไรครับ
mix berry ครับ
mix berry เค้กแครอท
น่ารักมากเลยอ่ะ ก็คือความแบบ detail ของเขานะ ส่วนอันนี้เป็น carrot cake
อันนี้คือ แบบ ไม่เคยเห็น
คืออันเนี้ยเป็นเค้กที่ฝรั่งเขาจะกินกันเยอะมาก carrot cake คนไทยก็กินได้แต่ว่าส่วนมากอะฝรั่งเขาก็จะกินกันเยอะไง
ทำไมถึงรู้ว่าฝรั่งกินเยอะ
ก็มีเพื่อนชาวต่างชาติเยอะ
โอ้โหเฮ้ยหมีของจริง
มะพร้าวน้ำหอม
ดูหูเนื้อเขานุ่มมากแล้วมีทองด้วยอ่ะข้างบนอ่ะ
ทองคำเปลว
ทองคำเปลวอ่ะเฮ้ย คือเนื้อเค้กเขาแบบแวบไปเลยอ่ะ มันแวบไปเลยพอกินเข้าไปปุ๊บแล้วแวบนี่แม่ลองกิน
คือไม่ต้องดันเพดานเลยเหรอ
ใช่
ไปเลยเหรอ
แม่กินแล้วจำไว้
แล้วนำไปทำ
แล้วเอา
แม่ว่าแม่ปิดร้านเลยดีกว่า
มากินที่เขาด้วยแหละ ใช่ไหม มันหายแวบไปเลยอ่ะ
แต่เอาจริงนะ ไม่แตกต่างเลย
โอ้โห แกพืช อันนี้ก็อร่อย
อันนี้คือ carrot cake ไง
เฮ้ยมันตรงหน้ามันอ่ะมันเหมือนโยเกิร์ต อยากลองนี่ตัวนี้ มันเหมือนเค้กผลไม้อ่ะ
ใช่แต่ว่ามันจะไม่มีความหวาน
fruity อ่ะ ใช่ fruit cake อ่ะเฮ้ยอันนี้อร่อย โอ้โหเลิศ
นี่อันนี้อันนี้
perfect ดีดีงามทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับตั้งแต่สถานที่ตั้งแต่ที่จอดรถ ความเป็นส่วนตัวความเป็น private ใครที่มากับครอบครัวนะครับก็สามารถ เนี่ยพาลูกๆพาเด็กๆมาวิ่งเล่นมาอะไรได้ใครที่มากับแฟนก็มากระหนุ่งกระหนิงกันที่นี่ได้นะฮะก็ใครที่อยากมาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ด้านใต้นะครับก็ ดีมากอ่ะ
อืม
ของคาวดีของหวานดีเครื่องดื่มดีบรรยากาศดีทุกอย่าง perfect ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย สุดยอด